สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอ้ายเซียงหมูชาแนลอีกแล้วพี่น้อง มากับอาหารว่างมื้อนี้ <laughs> บ่แม่นพี่น้อง เอาขวดโค้กสู่พี่น้องเฮาเบิ่งดู มื้อนี้มากับ
อ๋อ
ตำคอหมูย่างพี่น้อง ใส่ผักกันจอง
เอาขวด ขวดเดี๋ยวที่ให้
เหี้ยพี่น้องเห็นบ่ เอ้ย กับหน่อไม้ไล่ผักขาพี่น้อง ผักขาข้างบ้านเฮานี่นะ กินเลย เบิ่งนะพี่น้อง เพีย เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่เพีย เอ้ย จะกินขนาดพี่น้อง
เอาพุ้น
ขนมจีนก็มี แกะขนมจีนแล้ว มานำกันมานี่ เอ้า เพีย ขออนุญาตวางร้านพี่น้อง โต๊ะน้อย สิจัดการทำโต๊ะใหม่อยู่ เกือบ ซิมสู่พี่น้องมึงดูนี่ ตำใส่ผักกันจองพี่น้อง มานาทิตย์กินส้มตำ กินส้มตำ
จับยากใช่ปะ
เที่ยงบ่ เอาผักขาวลงมาเนี่ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย ทั้งเสียงรถเสียงหยังรบกวน อันมันมุมหน้าบ้านบ่แม่นแน่นี่ มุมข้างบ้าน
ข้างบ้าน ข้างบ้าน
คนละมุมไปเลยเฮา มุมข้างบ้าน มาเด้อ ผู้ใดกายทางก็ได้ <laughs> ไปพี่น้อง ต้มอะไร มาพี่น้องมา กินตำคอหมูย่างกัน ลมพัดเย็นดี อย่าบอกอ้วนพี่น้อง เก็บมึงหันละ
ไม่ยานน้ำปังปากหรอ
พักเด้อ อืม พี่น้อง
ยกจนสุดแขน
ผักกันจองพี่น้อง อืม
รู้บ่เป็นหยังมันคือแซ่บ
อืม
เป็นหยังมันคือแซ่บ
หยัง
น้องตำมันเลยแซ่บ <laughs> หรือจะเถียง
อืมอืมอืม เราเห็นต้มเขียงวันหนึ่งว่ามันยุ่ง อ๋อ
อืม แค่น้ำปักปาก
โอ้แซ่บพี่น้อง นะยังบ่แล้วมืออยู่ แมงวันเยอะมากพี่น้อง ตำคอหมูย่างยั่วๆพี่น้อง แซ่บเนาะ เนื้อติดมันพี่น้อง เอาให้
เอาเลยอิ่มแล้ว
พอแล้วบ่ อิ่มแล้ว น้ำกินผู้เดียวบ่ได้วันนี้มา
ก็มันแซ่บเนาะ
รถแล่นไกล
วิน
คันใดแล่นไกลก็เลี้ยวเบิ่ง <laughs> อ๋อ หอม
พอแล้ว
ว้าย
กินเลยไอ้
มันเบิดบ่เนาะ
บ่ไหวแล้ว
มันจะเป็นแห้งค่ะ
เผ็ดอยู่
น้ำหลายตอนพี่น้องเอ้ย
กินเบิดติล่ะ เบิดบ่ โอ้แมงวัน
น้ำจิ้มยังจิ้มนึงแม่
อิ่มแห้ง
เสียงอิ่มเหมือนกันแล้วเนาะ ปากกำลังแหลมมากแล้ว
เผ็ด
ลาพี่น้องเห็นนะ
<laughs> ลาเลยอ่ะลาเลย
โอ้ตายแล้วบ่ซอยกันทำมาหากินเลยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะลาพี่น้องไปก่อน มื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาได้พี่น้องเด้อ กะขยับโยมื้อละคนสองคนก็พอใจอยู่พี่น้องคันมื้อละ10จังสิดีแชร์ออกไปพี่น้องแชร์ออกไปให้ผู้อื่นได้เบิ่งนำเนาะ เมนูใดก็เดี๋ยวสิจัดให้เด้อพี่น้องย่างอัน หมกไข่ หมกพวงไข่ แล้วก็ อิหยังอีกล่ะ ลืมแล้วล่ะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย